หนึ่งซิ่งมาก
อืม
ปาดไปปาดมาแล้วสุดท้ายครับแม่
จอดเหรอ
อันนี้ก็ติดจรวดเหมือนกันพี่
อ๋อ
กำติดจรวดเหมือนกันปาดไปปาดมา
ปาดไปปาดมาแล้วจอด
ไม่ได้จอดอ๋อมันก็จอดแหละ
เออ
แต่ไปจอดอยู่ท้ายรถพ่วง
อ๋อก็มันไปต่อไม่ได้แล้วไงรถมันติด
ใช่ <laughs> มันชน
ฮะฮะ
มันช
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
นอยู่ท้ายรถพ่วงครับผมเอาไปดูภาพกันหน่อยฮะ
ครับ
ผู้ใช้ TikTok รายนี้ครับเขาโพสต์คลิปอุบัติเหตุบนท้องถนนจะเห็นรถยนต์สีดำนะครับผมพยายามขับแซงซ้ายเอาเมื่อกี้ชนพอดีเนี่ยขับแซงซ้ายแซงขวาเนี่ยนะฮะเปิดไฟเลี้ยวมั่วซั่วไปหมดนะฮะเสร็จ เบี่ยงซ้ายเข้าไปผมเชื่อว่าจังหวะเบี่ยงซ้ายเนี่ยเขาไม่น่าจะเห็นเพราะว่ารถคันข้างหน้าเนี่ยมันเป็นรถที่มีขนาดใหญ่นะฮะก็เป็นรถ MPV อ่ะมันก็ใหญ่แหละมันมองไม่เห็นหรอก
คือเอาจริงๆไม่มีทางจะเห็นเลยดีกว่า เพราะว่าจังหวะออกซ้ายปุ๊บเนี่ยก็เจอแล้วอ่ะ
นะฮะ ตูมเต็มเต็มเลยครับผม
เออ ครับ
นะฮะก็เรียกเสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์ถึงพฤติกรรมการขับขี่บนท้องถนนอย่างปลอดภัยนะฮะเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะฮะ ยังไม่รู้ว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าแต่ก็อยากออกมาเตือนนะฮะจากคลิปนี้ว่าเวลาขับรถเนี่ยให้ใจเย็นๆกันหน่อยอย่าขับรถปาดซ้ายปาดขวาแบบนี้ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนแต่ยิ่งโดยเฉพาะช่วงกลางคืนเนี่ยวิสัยทัศน์ของคุณเองเนี่ยนะฮะมันจะไม่ดีเท่าช่วงกลางวัน
อ
การขับรถืปาดซ้ายปาดขวาแบบนี้เนี่ยถือว่าอันตรายมากๆแล้วรถแบบนี้เนี่ยคือ 3เลนผมปาดเนี่ยผมว่ามันยังอันตรายเลยเนี่ยมันมีอยู่แค่2เลนเองแล้วมาดึกๆขนาดนี้พี่ปาดเข้าขวามาตบเข้าซ้ายทันทีเป็นยังไงฮะจบที่ท้ายรถพ่วงครับ
ม ครับ อืม
นะฮะอันนี้ก็เอามาฝากกันไว้สำหรับคนที่ขับรถนะครับว่าอย่าเลยปาดซ้ายปาดขวาแบบนี้นะครับยิ่งช่วงกลางคืนเนี่ย อันตรายมากระมัดระวังกันด้วยครับ
โอ้มันคล้ายๆเป็นบนสะพานด้วยหรือเปล่า ใช่ไหมหรือเปล่า
มัน2เลนนะพี่
โอ้
โอ้โห
โหน่ากลัวจริง
ครับ
แล้วข้างหลังแบบ ล้อแบบ โอ้กระดกขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่เอาแล้วเลนซ้ายเนี่ยคืออย่างที่ทราบกันว่าเลนซ้ายเนี่ยมันเป็นรถเลนวิ่งช้าแล้วในกรณีถ้าสมมติว่าเป็นสะพานจริงๆมันก็ยิ่งเป็นเลนที่รถบรรทุกหรือว่ารถขนาดใหญ่ที่เขาจะต้องใช้กำลังส่งเยอะๆซึ่งต้องวิ่งช้ามากๆอยู่แล้ว
ครับ อืม เออ โอ้เมื่อกี้ที่มาของคำว่าเสยยกล้อนะ
ครับ
เออเสยปักยกล้อหลังเลย ระวังกันหน่อยครับมันอันตรายจริงๆ